สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปกันกับ quest โลกซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนของเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรนะคะ ซึ่งอันเนี้ยอ่ามันจะเป็น quest ที่น่าจะเป็น quest อันสุดท้ายเนาะสักวันต้องเดินทางเพียงลำพังดูเหมือนคู่หูเซาเรียนของเราจะมีบางอย่างที่อยากจะบอก เดี๋ยวเราต้องกลับไปกับคู่หูหมายถึง <laughs> กลับไปกับอะไรล่ะไปคุยกับคู่หูน้องเซาเรียนหรือน้องเราชื่อภูผานะคะ ที่จุดพบกันที่ครั้งแรก จุดที่พบกันครั้งแรกจริงๆตอนแรกเรานึกถึงว่า <laughs> ตรงตรงข้างหน้าแถวๆนี้ไม่ใช่เขา quest มันจะยิงให้มาตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ แต่ก่อนอื่น quest นี้มันจะอ่ามันจะ run ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะคุณแต่ แต่มันจะ run ก็ต่อเมื่อคุณสำเร็จ quest พวกเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรหรือสำเร็จ quest อ่าคือมันมีมันมีหลายส่วนมากนะคะ มันจะเป็น quest ทั้งที่เป็น quest โลกที่จำเป็นต้องผ่าน ส่วนใหญ่คือเท่าที่เราสังเกตนะคะอ่ามันจะเป็น quest ที่น้องเซเรียนเราจะน้องเซเรียนของเราก็คือน้องภูผาของเราเนี่ยนะคุณหรือว่าของทุกคนของนักเดินทางคนอื่นก็จะตั้งเป็นชื่ออื่นใช่ไหมก็จะเป็นน้องน้องชื่อนั้นแหละค่ะที่คุณต้องตั้งชื่อเขาก็จะอ่าเป็น quest ที่น้องจะปรากฏอยู่เนาะคุณไม่ใช่แค่อ่าเป็น quest หลักของแต่ละอัปเดตด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นมีอันนึงที่เราไม่แน่ใจว่ามันเป็น quest ของเหล่าวารีเนาะคุณมันชื่อว่ามันเป็น quest ที่เปิดพื้นที่เกาะลอยฟ้าข้างบนตรงนี้เดี๋ยวเราขออนุญาต teleport ไปค่ะ quest เกาะลอยฟ้าข้างบนตรงนี้มันชื่อว่า quest อ่านิทานความฝันจากเปลวเพลิงเนาะคุณ อันนี้มีอันนึงนะคะ แต่อืมก่อนอื่นคือเราไม่แน่ใจว่าทุกคนจะต้องสำเร็จ quest ตรงตรงส่วนนี้ให้เรียบร้อยก่อนทั้งหมดหรือเปล่านะคะ ตรงนี้อันเนี้ย quest เนี้ยเราไม่แน่ใจเนาะเพราะเราจำไม่ได้ว่าน้องน้องภูผาหรือน้องเซาเรียนของเราปรากฏตัวอยู่หรือเปล่าเนาะแต่ว่ามันมี quest อันนี้เนาะคุณ quest อันนี้คือเงาแห่งขุนเขา <laughs> คุณน่าจะจำได้นะคุณอันนี้ที่ทุนต้องเอาอ่าแผ่นทองแห่งคำชี้ขาดเนาะมันจะมีอยู่แผ่นหนึ่งนะคะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ แต่มันเป็น quest ที่มันก่อนที่มันจะผ่านไปอีก quest หนึ่งที่ชื่อว่าระหว่างคำสัญญาและการลืมเลือนนะคะ อันเนี้ยแผ่นทองแห่งคำชี้ขาดแน่นอนระหว่างคำสัญญาและการลืมเลือนใครที่ไม่ได้เจอแผ่นทองแห่งคำชี้ขาดนะคุณคุณวิ่ง <laughs> วิ่ง warp กลับมานะคะ ตรงตรงตรงไหนนะ warp ตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับลงไปนะคุณ แล้วเดี๋ยวมันจะ warp คุณไปเองนะคะ มาตรงนี้เสร็จแล้วมันเป็นลานต่อสู้คุณอย่าลืมสัมผัสน้องตรงนี้สัมผัสจะพบว่าตัวละครเปียกชุ่มมาเลยค่ะ <laughs> เหยียบน้ำมาเลย ตรงนี้ใครไม่ได้มาเก็บแผ่นทองแห่งคำชี้ขาดที่ไปบทสุดท้าย ใครหาแผ่นทองแห่งคำชี้ขาดไม่เจอนะคะ วิ่งกลับมาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้เนาะคุณ เสร็จแล้วก็อ่าวิ่งไปข้างในตรงนั้นนะคะเผื่อใครลืมนะ แต่อันนี้กรณีที่คุณไม่ลืมตรงนั้นแหละคุณมันจะมีวิบวับอยู่นะคะ ไม่ใช่วิบวับมันน่าจะเป็นก้อนแสงแบบแสงเรืองเหมือนเหมือนจุดเข้า quest อะไรประมาณนี้จุด warp จุดคุยก่อน warp เข้า quest เนาะคุณ ตรงนี้อันนึงนะคะ ใครลืมเราว่าตรงเนี้ยทุกคนน่าจะหาเจอแล้วอ่ะ quest ต่อไปก็มันจะเป็นพวกอย่างเส้นทางของผู้ถูกเลือกโดยมังกรนะคะ part หนึ่งของเรา <laughs> มี part หนึ่ง part สองนะคุณลองไปเก็บให้ครบถ้วนนะคะ ทีนี้ถัดไปมันก็คือในส่วนของออคานาลานยังไงก็อันนี้เกี่ยวกับน้องซาเรียนของคุณแน่นอนนะคะอ่า อันนี้ quest มันจะค่อนข้างยาว คุณ warp มาตรงนี้แล้วคุณก็เดินมานะคะ อันนี้อะไรอ่ะ หมุด <laughs> ฉันหมุดอะไรไว้เนี่ย <laughs> warp แล้วก็วิ่งไปนะคุณ แล้วเดี๋ยว quest มันจะ run ขึ้นที่เหลือคุณก็แค่ทำตามที่ quest มันบอกนะคะ quest มันค่อนข้างยาวเนาะคุณ แล้วก็อย่าลืมจัดทีมมาให้เรียบร้อยนะคะ quest จะชื่อว่านักเดินทางผู้หลงทางในเมืองเถ้าถ่าน เสร็จแล้วก็จะไปต่อกันในห้วงฝันแห่งฟากฟ้าอันไกลโพ้น อสรพิษเวหาสั่นสะท้าน แล้วก็คำสัญญาของผู้ถูกเลือกนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็น quest เปิด map map ข้างบนเนี้ยเนี่ยแหละคุณ มันคือ map ข้างบนตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> จริงๆควรจะ teleport ไปตรงนู้นแล้วมันจะได้มาตรงนี้มันดูสวยๆ <laughs> ไม่ ฉันไม่ teleport มาในจุดที่ดีเลย ไม่เป็นไรคุณ เอาเป็นอ่าน่าจะพอเห็นภาพนะคะ ว่าคุณต้องการจัดต้องจัดอะไรตรงไหนบ้างแถวนี้เนาะ ยังไงมันก็คือ quest ที่คุณต้องเปิดพื้นที่เพื่อที่จะเก็บไพโลคูลัสนะคะ ใครอยากเก็บไพโลคูลัสให้ครบก็เพื่อบูชาเสาให้ครบถ้วนก็ต้องเก็บนั่นแหละคุณ เสร็จแล้วทีนี้มันจะมีอีก quest หนึ่งที่ชื่อว่าจากคดีหนึ่งถึงอีกคดีหนึ่ง อันนี้เราไม่แน่ใจแต่เราไปรื้อๆดูแล้วพบว่ามันมีน้องเซาเรียนนะคะ อ่า ก็คือน้องภูผาของเราเนาะที่ที่อ่าน้องปรากฏตัวใน quest ด้วย เพราะฉะนั้นเราเลยเดาๆว่าน่าจะ quest นี้อาจจะต้อง run ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ในคลิปนี้เราจำไม่ได้แล้วว่าเราเคย run quest นั้นด้วยวิธีไหนคุณสามารถไปอ่าลองดูในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะคุณแล้วลองหาชื่อ quest เราจะแปะแปะลิงก์ของ quest ไว้ให้นะคะ ขออภัยจริงๆนะคุณ โอเค ในส่วนถัดไปก็คือ quest ของเส้นทางสู่บรรพตนะคะ ซึ่งอันนี้ quest นี้พอคุณเข้ามาใน map ในส่วนของภูเขาไฟตรงนี้นะคะอาโทกอาต็อกพานเนี่ยแหละคุณ <laughs> อ่านถูกอ่านถูกไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวมัน quest มันจะ run ขึ้นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ run ต่อเนาะคุณ มันจะมีอ่าเป็น เอ็น พี ซี อยู่แถวแถวภายในเมืองนะคะ warp มาตรงเสาฮิวตรงนี้ได้เลยคุณ warp มาเสร็จแล้วคุณก็วิ่งเข้าไปในเมืองเนาะ รู้สึก quest นี้ยังไงคือมันขึ้นบน map ให้นะคะ ถ้าคุณอยู่ everywhere ในบนบนแต้แวดเนาะคุณอ่า on game อะไรประมาณเนี้ย มันจะขึ้นขึ้นเป็นรูป quest สีม่วง สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายตกใจนะคุณ คุณวิ่งมาหาเขาเนี่ยแหละ คือให้เริ่มคุยกับน้องสองคนนี้นะดูเซ่กับดุนยาเนาะสองคน ก็จะเปิดเส้นทางสู่บรรพตอ่ะ quest แรก ถัดมาก็จะเป็นเส้นทางสู่ผาหวนเพลิงนะคะ <laughs> quest ที่สองแล้วก็ผู้บันทึกตำนานของเมืองร้างเป็นอ่าก็จะไปอยู่ในส่วนของ ภูเขาข้างล่างเนาะคุณ เอ เค เอ ภูเขาข้างล่างคืออันนี้ <laughs> อันนี้คือเราเปิดไว้เรียบร้อยหมดแล้วไงคุณ เพราะฉะนั้นคุณสามารถแบบว่า อ่า เออ ก็เลยจะเห็นว่าเราเปิดหมดแล้วเนาะ จนสุดท้ายก็จะนำมาสู่นี่บทสุดท้ายแห่งการหวนคืนสู่เปลวเพลิง ตรงนี้เลยนะคุณนะคะ โอ้โห อันนี้มันไม่สวยเลยอะ ทำไมเรา เราไม่กระเถิบมันออกไป หรือว่ามันมีอยู่แล้วเราไม่สามารถกระเถิบได้ไม่เป็นไร ก็คือตรงนี้นะคะ quest ตรงสุดท้ายนี่ แต่ว่ามันยังไม่หมด ไม่ ไม่สิ้นสุดทั้งหมดนะคุณ แนะนำให้คุณกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ เสร็จแล้วก็ต้องไปผ่าน quest นักสำรวจโบราณสถานซึ่งอยู่ในบริเวณตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ quest นักสำรวจโบราณสถานจะอ่าไม่ค่อยยากนะคะ คุณสามารถเดินเข้ามาในบริเวณพื้นที่แถบนี้แล้วก็วิ่งไล่จัดการ monster เนี่ยวิ่งขึ้นไปด้านบนเนี่ยคุณเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็จะวนวนวนขึ้นไปนะคะ คุณจัดการ monster ให้หมดแค่นั้นแหละคุณ <laughs> แล้วเดี๋ยว quest มันจะจะ run ต่อหรือถ้าไม่เข้าใจนะคะ เรามีคลิปให้ <laughs> เลื่อนลงไปที่คำอธิบายข้างล่างแล้วหาชื่อนะคะ ชื่อ quest ว่านักสำรวจโบราณสถานนั่นเอง ถัดมาเป็น quest ชื่อว่าเตเปริสซารัสสีม่วงโจมตี คุณสามารถมาตรงนี้ได้เลยครับ มาแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปนะคุณ ปุ๊บ <laughs> น้องน้องอย่าควิดแป๊บนึงก็คือ quest เนี้ยคุณสามารถวิ่ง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 มาได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าผ่าน quest เรียกว่าอะไรนะ เส้นทางสู่ผาหวนเพลิง หรือเส้นทางสู่บรรพตอะไรเนี่ย แต่ว่าทุกคนจะต้องวิ่งผ่านโซนตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ากังวลว่าเดี๋ยว quest มันจะไม่ run หรือมันต้องมีอะไรมัน run ขึ้นให้แน่นอนเพียงแค่คุณวิ่งมาตรงนี้นะคะ เตเปริสซารัสสีม่วงโจมตี จัดทีมมาให้พร้อมด้วยคุณ <laughs> ไม่งั้นเราจะเราจะเหนื่อยกันนิดนึงนะคะตรงนี้มีมีหินหล่นมานิดนึงคุณต้องระวังนะคะ ตรงเนี้ย quest เนี้ยมันมีน้องเซาเรียนอยู่ด้วยเราคิดว่าน่าจะต้องใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ต้องใช้คุณก็ ก็ข้ามมันไปนะคุณเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตกลงแล้ว quest อันไหนมันมันต้อง run ก่อนหรือหลังหรือว่ามันจำเป็นต้อง run ไหมถึงจะขึ้น quest ในในส่วนสักวันต้องเดินทางเดินเดินทางเพียงลำพังอันเนี้ยเนาะทีนี้อีกอันหนึ่ง quest อีกอันหนึ่งชื่อว่าดุเดือดมีประโยชน์ไหมเนาะคุณอันนี้ตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าต้องคุยกับ เอ็น พี ซี แถวนี้หรือเปล่าก่อนหรือเปล่านะคะ คือเราไปคุยมาก่อนแล้วแล้วเราถึงค่อยไปเจอตรงพื้นที่ตรงนี้เนาะคุณ แต่ถ้าถ้าคุณคุณจะลองดูก็ได้นะคะ คือโผล่มาตรงนี้เลยเนาะวาร์ปมาแล้วให้หันหลังเลยค่ะ แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนภูเขานั่นแหละคุณ มันจะมีอันนั้นเป็นทางทางขึ้นใช่ไหมซึ่งเราจะไม่ไป เราวิ่งไปตรงที่มันเป็นทางน้ำนั่นแหละคุณ วิ่งไปฮะ ที่มันมีน้ำไหลลงมานั่นแหละคุณเนาะเสร็จแล้วอ่าวิ่งมาตรงนี้แล้วมันจะมี เอ็น พี ซี ที่เป็น quest ไม่แน่ใจ <laughs> เอาเป็นว่าคุณไปดูในคลิปดีกว่า คุณ เพื่อความมั่นใจนะคะ แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อ อ่า ชื่อไม่มีชื่อขึ้นอยู่คุณมาคุยกับคนนั้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยว quest มันก็จะ run ต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ก็มาคุยกับคนนี้นะคะ <laughs> เราจำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าคุณจะให้ชัวร์จริงๆนะ ไปดูในคลิปเรา มันชื่อว่าดูเดือดมีประโยชน์ไหม เราลงไว้ก่อนนะ อันนี้ <laughs> ก่อนนะนิดนึงนั่นแหละคุณ เสร็จแล้วอีกอันนึงก็คือให้อ่าคุณมาสำรวจในแมปของใต้ภูเขาอันนี้นะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันสำคัญจำเป็นทุก ทุกแบบทุกอันไหมที่ต้องสำรวจเนาะ แต่ทีนี้ของเราอ่ะ เรามา warp ตรงนี้เนาะคุณ คือเรามา warp ตรงนี้ใช่ไหมคุณ แล้วข้างในเนี้ย อ่า เอ่อ ตรงนี้นะคะ เดิมทีตรงนี้จะมีน้อง น้องบริวารมังกรแดนลับตัวจิ๋วอยู่ แล้วก็มี มี barrier อยู่นะคะ ต้อง เดี๋ยวคุณต้องวิ่งมาทางนี้เนาะ มีกำจัด monster ตรงนี้นะคะ จะกำจัด กำจัดมันก็ได้หรือไม่กำจัดก็ได้ แล้วแต่ตอนนี้เราขออนุญาตวิ่งมาก่อนนะคุณ เสร็จแล้วคือมันมีทางเข้าข้างหลัง ตรงนี้ประตูมันจะจึ๊ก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 เปิดปิดเปิดปิดอยู่ คุณเอา เอาน้องม่วงเนี่ย <laughs> น้องตัวม่วงประทับร่างหรือว่าใช้วาเลซ่าหรือเอียนซานนะคุณ ในห้องนี้มันจะมีหิน หินแบบหินโฟจิตันอยู่เต็มไปหมดเลย คุณทำลายมันให้หมดเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มาเติมอันนี้ เติมเสา เติมโฟจิตันเข้าไปในเสา เดี๋ยวน้องบริวารมังกรแดนลับ น้องก็จะแบบ อ่า น้องจะ น้องจะออกมาใช่ไหมคุณ แล้วก็น้องจะ อันนี้มันขึ้นไปไหนอ่ะ <laughs> อันนี้มันไปไหนอ่ะคุณ เราจำไม่ได้ละ เดี๋ยว น้องจะออกมาแล้วน้องก็จะเอา เอาแท่นสี่เหลี่ยมไปต่อ จนกลายเป็นมังกร รู้สึกว่าจะมาต่อกันแถวนี้มั้งคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะคุณ แต่ถ้าเราจำผิดก็คือไม่ใช่ นั่นแหละค่ะ <laughs> แล้วอันเนี้ยเราไปเล่นในไลฟ์ แต่เดี๋ยวคุณ ถ้าคุณหาไม่เจออะไรประมาณนี้ คุณวิ่งตามน้องมังกรแดนลับไปนะคะ เดี๋ยวน้องพาขึ้นไปเอง แล้วมันก็ ตรงนี้มันไม่มีอะไร ไม่มีแล้วคุณ แล้วมันก็น้องก็จะ อ่า คือเผอิญว่าจริงๆมันไม่ต้อง ไม่ต้องพาน้องมังกรบริวารแดนลับไปหรอกคุณ quest มันจะ run ขึ้นมาเอง แค่นั้นแหละคุณนะคะ ซึ่งก่อน quest จะ run ก็อย่างที่เราบอกไปว่ามันต้องมีการสำรวจนู่นนี่ผ่าน quest มาให้พร้อมทุกอันให้เรียบร้อยนะคะ คือของเราตอนที่มาสำรวจตรงเนี้ยเราผ่านผ่าน quest นักสำรวจโบราณสถานเตเปริสวราสีม่วงโจมตีดุเดือดมีประโยชน์ไหม หมด <laughs> หมดแล้ว <laughs> เนาะคุณ เรียกได้ว่าน่าจะเก็บมาหมดแล้ว แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเนาะ เอ๊ะ อีกจุดหนึ่งไม่แน่ใจว่าแถว แถว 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 แถวนี้น่ะใช่หรือเปล่านะคะ มาเลยค่ะ แถวนี้เนี่ยแหละ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งเนาะคุณ เออ ไม่ใช่ตัวคนหนึ่งค่ะ <laughs> ขอโทษ ขอโทษ เอ็น พี ซี อยู่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือคนนี้ คุณมาคุยกับเขา เขาแบบท้าทายสั้นๆเล็กๆน้อยๆเนาะเราจำไม่ได้แล้วว่ามีน้องภูผาเขาภูผาของเราอ่ะ คือเราเรียนเราอ่ะ ปรากฏตัวด้วยหรือเปล่าอ่ะ คุณ ถ้าเกิดว่ามัน quest มันยังไม่ run เรามา ลองมาทำดูนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่น quest กัน อธิบายคลิปผ่านไป สิบห้า นาที <laughs> คือมันต้องยาวหน่อยอะเพราะว่า quest เนี้ยเงื่อนไขเราว่ามันค่อนข้างยุบยับนิดนึง คือคุณอย่าลืมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ มีเอ่อมีจุดแก้ไขนิดนึงของเราด้วยเนาะในในคลิป ใน quest รู้สึกจะมีตรงตรงบริเวณเนี้ยที่เคยเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกนะคะ ให้โผล่ให้ย้อนกลับมานิดนึงเนาะคุณน้องจะมีบทพูดคุยนิดนึงนะคะ ถ้าใครแบบว่าดูคลิปเราแล้วมัน <laughs> มันบางทีแบบเราลงไม่หมดจริงๆอะคุณ ถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเลยอ้าวไม่ใช่เข้ามาเลย ไม่แน่ต่อไปอาจจะใช้เสาเพื่อไปพักผ่อนที่นั่นได้ไปม่อนพูดอีกแล้วเหรอแล้วมันมีสองอันมีแสงสองอันทำไมเนี่ย แล้วสักวันต้องเดินทางเพียงลำพังภูผาอุ้ยภูผาเอากล่องถ่ายรูปมาจากไหนอะไม่รู้ แต่ต้องคุยกับน้องผาเนาะคุณ คุยกับน้องผาเพื่อที่จะ run quest นะคะ กี้กี้จ้า ภูผาไปเอากล่องถ่ายรูปมาจากไหนอะอย่าบอกนะว่าแอบฉวยโอกาสตอนที่คนอื่นไม่ได้สนใจ ไปขโมยแบบนี้ไม่ได้นะรู้เปล่า <laughs> น้องแบบไผ่ม่อนอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยหญิงกี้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 โอ้โหท่าทางคุณคุณนี่มันเปลวไฟเนื้อตุ๋นเปลวไฟเนื้อตุ๋นคืออะไรอะท่าทางคุณคุณนะ นี่มันเปลวไฟเนื้อตุ๋นไม่ใช่หรอเนี่ยตอนอยู่ที่ปุดแห่งเสียงสะท้อนมีชาวเผ่าคนหนึ่งที่อยากเป็นผู้กำกับแต่กลับวางกล่องถ่ายรูปไว้ผิดที่ หุยอันนี้คือวางยืมมาจากเขาเหรออ๋อ กี้กี้อันนี้คืออยู่ใน quest อ่าเส้นทางผู้ถูกเลือกโดยมังกรน่าจะ part ที่หนึ่งนะคุณถ้าเราจำไม่ผิดนี่แกอยากถ่ายรูปกับพวกเราสักใบใช่ไหมล่ะหุยหมายความอย่างนี้ใช่ปะกี้หุยน้องใช่ฮะนั่นสิเนาะผจญภัยมาด้วยกันตั้งนานแต่ยังไม่เคยถ่ายรูปเก็บไว้อะดีตอนนี้คลายคำสาปบนตัวเจ้าตัวเล็กได้แล้วมันก็เติบโตอย่างแข็งแรงได้แล้วล่ะไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าเตเปริซอรัสจะโตถ้าพรุ่งนี้อยู่ๆก็กลายเป็นตัวแบบตัวใหญ่เบิ้มขึ้นมาก็คงไม่ได้เห็นภูผาที่เป็นซาเรียนตัวน้อยอีกแล้วอะดีอืมมาถ่ายกันเลยปรับเรียบร้อยแล้วเอ้าแต่แดงๆนี่ไม่ได้หายไปแต่มันลดลงหรือเปล่า <laughs> อะไรนะลดลงหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะประมาณนี้นะไปว่าเช็คแล้วไม่ผิดด้านแน่นอนงั้นพอนับถอยหลังเสร็จก็พูดว่าเปลวไฟเนื้อตุ๋นนะสามสองหนึ่ง <laughs> เปลวไฟเนื้อตุ๋น เฮ้ย เฮ้ยรูปนี้น่ารักจังเลยน่ารักที่สุดเลยคุณคะ เท่านี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วดูสิภูผาดูน่าเกรงขามนะเนี่ย กี้ ภูผารับภาพหนึ่งใบจากเราแล้วหันหลังกลับไปก่อนจะเก็บภาพนั้นไว้บนหลังอันอ่อนนุ่มใต้เปลือกที่แข็งแรงแข็งแรงอย่างระมัดระวังอุ้ยน้องมีช่องเก็บของ ว่าแต่ทำไมภูผาถึงอยากถ่ายรูปเลยเนี่ย หญิง เอ่อ กี้อุ้ย อย่ามองเราแบบนั้นภูผา <laughs> หญิงหญิงน้องคุยไม่รู้เรื่องแล้วคุณ เป็นไรไปอ่ะไม่สบายหรอดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเลยเนาะผา กี้ อ่ะภูผาเป็นไรอ่ะ อยากจะเริ่มการผจญภัยของตัวเองแล้วอะดี เอ๋อะไรกันนะการผจญภัยของตัวเองเหรอนี่หมายความว่าไม่อยากเดินทางกับเราแล้วเหรออยู่ว่าไปมอนพูดอะไรทำให้แกโกรธหรือเปล่าเนี่ยต่อไปจะไม่พูดว่าแกตะกาอย่าจากเราไปเลยนะโอเคไหมไปมอนน้องต้องเติบโต กี้ ไปมอน คือไปมอนรู้สักวันหนึ่งเจ้าตัวเล็กต้องเติบโต แล้วเขาก็ต้องมีที่ที่ต้องไป แต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนี้แต่จู่ๆมาบอกว่าจะจากไปมันก็เหงาดีไม่เป็นไรอนาคตต้องได้เจอกันนะ จริงเหรอคนตกะ <laughs> ต่อไปถ้าเราต้องการความช่วยเหลือคือเจอก็ภูผาต้องรีบมาช่วยเรานะ กี้ได้เลย หลังจากนี้ถ้าภูผาเจอปัญหาในการผจญภัยก็ต้องรีบมาหาพวกเราทันทีเหมือนกันนะอย่าฝืนตัวเองล่ะ กี้กี้ แล้วก็อย่ากินเยอะเกินไปด้วยถ้าเจอเต้าตัวใหญ่ที่สู้ไม่ได้ก็ต้องรีบหนีนะรู้เปล่าถึงแม้ว่าจะบอกว่าอย่ากินเยอะเกินไปแต่เนื้อตุ๋นที่ควรกินก็ต้องกินเหมือนเดิมรู้ไหมและสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือหุย <laughs> หุยนักเดินทางต้องเติบโตอย่างแข็งแรงนะรู้หรือเปล่ามันมีภาพให้ดูเลยคุณโอ้โห ใช่ต้องโตมาให้ดีนะรู้เปล่าอย่างน้อยก็ต้องตัวใหญ่เท่าภูเขาสามลูกเลยนะ กี้กี้กี้โอ้โหภูเขาสามลูกหุย เราชอบตอนภูผาร่าเริงจังเลยอ่ะคุณ แล้วก็ต้องมีพลังแบบนี้นะแล้วแบบต้องจำพวกเราไว้ด้วยหุย รวมถึงเจ้าคนที่พูดภาษามนุษย์ด้วยอักอักษรทองประหลาดอ่ะ เจ้านั่นก็แค่หลอกใช้เรานะเขาไม่เคยจะโผล่หน้าออกมาเลยตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ สิ่งนี้ทำให้ตัวเรานักเดินทางนะนึกถึงอารมณ์ที่ซับซ้อนที่เคยปรากฏอยู่ในดวงตาของน้องอาซาเรียนตัวน้อยหรือภูผาเนาะคุณในตอนที่อยู่ใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์โทลานตอนนั้นมันยังเด็กแต่สักวันหนึ่งมันจะต้องกลายเป็นซาเรียนตัวใหญ่ที่สุดยอดแบบนั้นแน่นอน ใช่เลยคุณช่วงสุดท้ายของสุดท้ายภูผาใช้เข่าของตัวเองแตะที่หน้าผากของไปม่อนเบาๆแล้วถูไถกับฝ่ามือที่เรายื่นออกไป จากนั้นก็เรากลับกำลังรวบรวมความกล้าของตัวเองน้องจะไปแล้วใช่ไหมอ่ะ น้องได้หันหลังจากไปอย่างแน่วแน่ เดินต่อมต่อมต่อมไปเลยนะภูผาจากว่าพูดถึงเอาไปม่อนพูดให้จบดี หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ ว้าน้องไม่อยู่แล้วแต่น้องเดินทางไปแล้วโอ้ภูผาเก็บของไปทุกอย่างเลยคุณ ทุกอย่างสำคัญสำหรับเขามากจริงๆว่าแต่เราได้อะไรมาบ้างนะเราได้อะไรอ่ะอันแรกคือภาพหมู่กับเพื่อนร่วมทางเนาะคุณก็คือภาพนี้ ที่น่าจะเอามาเป็นภาพปกนั่นแหละค่ะ อ โหแล้ว quest ก็จะจบลงตรงนี้นะคุณแต่ตรงนี้เราสามารถเข้าและออกได้เหมือนเดิมนะแต่มันจะไม่มีน้องผาแล้ว <laughs> ไม่มีน้องผาที่มาสับประงกอยู่ตรงนี้แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะคุณคะถ้า quest มัน run หรือไม่ run อะไรยังไงสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคุณเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับอ่านักเดินทางคนอื่นท่านอื่นๆอุ้ยนี่คือไข่ที่น้องเอากลับมานี่หว่า <laughs> ไข่ที่ไม่พักคุณ นะคะเอาเป็นว่า โอ้งั้น quest นี้ก็เกี่ยวด้วยดิคุณแต่เราเราไม่ได้เอาลงหรือเปล่าอ่ะ quest เนี้ยโอ้คุณแย่แล้วอ่ะ quest นี้คือเราเราจำไม่ได้แล้วว่าเราเรา น่าจะอยู่ตรงนี้นะคุณมันเป็น quest ที่มันต้องเข้าไปข้างในห้องนะคะ warp มาเสร็จแล้วตรงนี้มันต้องแก้ puzzle นิดนึงแล้วก็มีการอ่าปลดปลดล็อกมานะคะโอ้ quest นี้ถือว่าตกหล่นนะเนี่ย <laughs> เราเราเนี่ยแหละทำตกหล่นนะคุณตรงนี้นะคะแล้วก็อ่าข้างบนมันต้องแก้ puzzle ที่ค่อนข้างยุบยับนิดนึงแล้วก็มันค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากเพราะฉะนั้นอย่าลืมเราจำไม่ได้ว่ามันมีชื่อชื่อ quest ชื่อชื่อแปะอยู่บนนี้หรือเปล่าแต่นึกออกแล้วว่ามันมีภูผาปรากฏขึ้นยังไงก็ถ้าเกิดนึกออก quest ไหนช่วยช่วยกันนึกได้ก็อ่าสามารถแบบว่าแปะ แปะข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เฮ้ยคุณคะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ <laughs> คุณคุณตรงนี้คืออะไรอ่ะวิตันเปตาปิริจอยตัวน้อยไม่ใช่น้องผานี่คุณ อ่า อันนี้คือหลังจากที่น้องผาเขาไปแล้วแล้วเราไม่รู้ว่ามันกี่วันแล้วอันนี้คือมาเล่นเล่นหลายวันแล้ว <laughs> หมายถึงอยู่นอกเกมมาหลายวันแล้วคุณมันผ่านเวลาผ่านไปนอกเกมไหนขอคุยหน่อยน้องเฮ้ยมันเป็นเกี่ยวกับเส้นทางผู้ถูกเลือกโดยมังกรไหมอ่ะเป็นเขาไม่มีลวดลายที่เหมือนเปลวไฟอ่ะไม่ใช่น้องผาเรา เพื่อนเจ้าตัวเล็กมาจากไหนอ่ะ ไข่เซาเรียนที่ออกคานาตลานใบนั้นไง อันนั้นที่เป็น quest ที่เราบอกว่ามันตกหล่นแสดงว่ายังไง quest เนี้ยจำเป็นเนาะคุณอย่าลืมนะคะอันนึงเนาะอ๋อไข่ไข่ตอนนั้นน่ะเหรอหญิงอุ้ยอย่าเอียงคอแบบเดียวกันไม่นึกเลยว่าในไข่จะมีเตเปริสเซารัสตัวนึงอ่ะ ไผ่มันจำได้ว่าคนที่เคยปกป้องไข่เซาเรียนตัวนี้อ่ะอ่าฟองนี้ให้ชื่อมันว่า อากูราใช่ไหมอ่ะ กี้หุยน้องจำชื่อได้เหรอโอ้ดูเหมือนแกจะตอบสนองต่อชื่อตัวเองนะเนี่ยกี เจ้าตัวนี้ก็ไม่มีบ้านเหมือนภูผาเลยนะ อืมงั้นมาอยู่กับพวกเราสิไปม่อนกับนักเดินทางเป็นเพื่อนกับเตเปริสเซารัสเก่งนะจะบอกให้กีกี้หุยคุณเราชอบเพลงนี้ด้วยอ่ะ ไปม่อนว่าแล้วแกต้องตอบตกลงฮ่าฮ่า เราก็เลยผูกผ้าพันคอให้มันเหมือนที่เคยทำกับ เพื่อนเก่าในอดีต <laughs> เดี๋ยวคือน้องยังไม่เป็นไรคุณแต่เราแค่ไปโดนทองอืมเจ้าเซาเรียนตัวน้อยนี่ที่ผูกผ้าพันคอตัวก่อนๆต้องเติบโตขึ้นมาเป็นเซาเรียนตัวใหญ่ที่สุดยอดมากๆเลยนะคือตัวก่อนนะเนี่ยพี่ไปม่อนหมายถึงตัวก่อนๆอะไรล่ะอากุระหวังว่าหวังว่าแกจะเติบโตแบบแข็งแรงเหมือนกับมันนะ อุ้ยก็เลยได้น้องมา อ่าคุณพระตอนแรกมันมีไข่อยู่ตรงนี้นะคุณ แสดงว่าน้องฟักตรงนี้เดิมทีตอนแรกตรงนี้เราก็เจอภูผาในนี้นั่นแหละคุณแล้วก็ก็งั้นเดี๋ยวไปดูในในนี้กันคุณเราเลยเอามาแปะไว้ท้ายคลิปนะคะนี่ไงคุณไข่น้องยังอยู่นี่ <laughs> เราเอามาตั้งไว้ในกาน้ำชาไข่น้องอยู่นี่งั้นเดี๋ยวเราเอาน้องมาตั้งเพิ่มด้วยแล้วกันนะคะโอ้ยแล้วคือน้องถือว่าเป็นสัตว์อย่างเงี้ยเหรอ แย่ที่สุด <laughs> ไหนอ่ะ โอ้โหเอามาตั้งข้างๆนี่เลยละกันคุณมาแล้วก็เอาป้ายนี้ ไม่ไม่ไม่จะเอาป้ายคือจะเอาป้าย <laughs> มีปัญหากันเหลือเกิน <laughs> มาแล้วอุ้ยแล้วเราคุยกับน้องได้น้องกว่า อุ้ยคุณน่ารักจังเลย น้องแล้วน้องเดินตามไหมอ่ะ พี่น้องเดินตามด้วย ตามไหม ตามไหมตัวเอง ตามตามตาม <laughs> อุ้ยคุณทำไมน้องน่ารักอย่างนี้ค่ะสวัสดีจ้า แล้วดูหลังน้องดี ทำไมอะเอียงคอ ทำไมดูร่าเริงดูแบบแข็งแรงสุขภาพดีตามเราไม่ทันหรอกนี่นี่นี่ตามไหม อุ้ยน้องต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาแล้วคุณเดี๋ยวเราตกหน้าผาไหมเนี่ย <laughs> น้องต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมใหญ่เลยคุณ เอาน้องต้มกลับไปแล้ว <laughs> เกินระยะเหรอน้อง <laughs> น้องน้องจะเห็นเราเมื่อไหร่อุ้ยน้องเดินกลับไปที่ที่ที่เดิมเปล่าอ่ะ แล้ว ไม่นี่คุณน้องเลี้ยวเฉยเลย <laughs> คุณพระฮ่า เฮ้ยคุณเราดูน้องน้องทำอะไรอ่ะ น้องทำอะไรอ่ะน้องเจอตัวอะไรแล้วจะเหยียบน้อง <laughs> เฮ้ย เฮ้ยคุณคะ แล้วมันจะดีกว่านี้ถ้ามีตัวอื่นด้วยแต่มีมีน้องแค่ตัวเดียวน้อง โอ้ มีให้เล่นให้ดูเยอะแยะเลยอ่ะโหอย่างนี้ดูกันเพลินเลยคุณ <laughs> แต่คลิปนี้มีเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคุณเราก็เลยเอามาปะไว้ตอนท้ายอย่าลืมเข้าไปดูน้องนะคะแล้วก็อ่าสามารถเสริมเสริมรายละเอียดได้นะคุณว่าอ่าเผื่อใครที่เข้ามาแล้วหาไม่เจอว่าต้องต้องทำอะไรยังไงบอกสิ่งที่คุณทราบดูก็ได้นะคะว่าอ่าอย่างน้อยคือแต่ละเราเชื่อว่าแต่ละ ไอ ดี ของแต่ละคนน่ะจะมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่า เออ บางคนอาจจะตกหล่น quest อันนั้น ตกหล่น quest อันนี้เนาะคุณพระเอิญของเราอะทำหมดแล้วเราก็เลยงงๆว่าแบบเอ๊ะตกลงแล้วมันต้องต้องผ่านอะไรยังไงให้มันครบถ้วนถึงจะ run quest จนจนถึงได้น้องเป็นมาอยู่ในกาน้ำชานะคะ <laughs> จะบอกน้องเป็นเฟอร์นิเจอร์วิน้องมุดดินไปแล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์แล้วน้องจะออกมาได้ไหมอะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้น้องเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ น้อง เฮ้ยทำไมน่ารักแบบนี้อ่ะ ว้า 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 <laughs>